กราบสบายดีพี่น้อง หลังจากได้ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วก็ <laughs> บ่าวสันเพิ่นเลย นี่แหละ ไอ้สระที่ดูดน้ำไอ้ดำนาพี่น้อง บ่าวสันมันได้ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวใหญ่แฮงอีหลี นี่แหละพี่น้อง ปลาที่เอาในสระไอ้ดูดน้ำนะ ที่จริงน้ำหาก็มีหว่างฝนตกเลยพี่น้อง เพราะว่ามันบืนออกแต่หนองสระใหญ่ มันไปลงหนองสระน้อยก็เลยได้เพิ่นมาพี่น้องเอ้ย ปอ ตัวใหญ่อีหลี โอ้ ต้มส้มหรือว่าลาบซอยก็ได้เรื่องพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด
ตอนต้มนะ
ปลาตัวพี่น้อง หาขึ้นมาแต่ดำนา
กินต้ม
มาแม่เฒ่าเพิ่นต้มไว้ถ่าแหละ
ต้มปลาดุก
ปลาดุกต้มส้ม
บัดเมือ
กินข้าวพี่น้อง
นั่นเมือ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาโตสิเมือแล้วบอกแม่ใหญ่เด้อ แม่ใหญ่จะเอาปลาดุกให้
นั่นเราฟังไว้แล้ว
เออ
บ่บอกเมือแล้วเราบ่ได้เอาใส่ให้เด้
เราบ่ทันเราอะ เอาแต่ปลาซิวให้
ไปอีกทีนิดหน่อย
มา
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเฮือนแม่เฒ่าเฮือนหมู่มื้อนี้ ว้า ตัวปลาดุกแม่ไข่ โอ้ย สามเขาสิติดมือ
ติดแล้ว
ปลาขี้ตม
ต้ม
นี่น้ำมันมะกอกจะให้เบิดตลอด
ยัง
บ่จับเด้ น้ำมันมะกอกนะ
เออ น้ำมันมะพร้าวลืม
อันนวดนะที่ทำ
มีสารเด้ มีสาร ได้ละบวก
เออ
พี่นะบวกหลายอยู่
บ่มี
มือปะ
เกี่ยวของกูสิลงไปล้างงัวเด็กน้อย มันขึ้นเทิงบ่ลงมา
มันขึ้นเทิงมันบ่ค่อยลงมา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวสามัคคี
โอ้ยเนาะ
ดำนาขึ้นตอนเที่ยง
ดำนาขึ้นตอนเที่ยงๆ พี่น้อง
ข้าวหลายคนแซ่บ
โอ้ มันก็เบิดแซ่บถึงแล้ว ต้มปลาดุกใหญ่
มันก็มา บ่ลืมดอก
เอามึงอย่าเมือหามากินข้าวซะก่อน
ต้มปลาดุกใหญ่ มื้ออื่นเมนูปลาซ่อนใหญ่ ปลาข่อใหญ่
ปลาข่อ ปลาข่อใหญ่จะขายอีก กันมา
ประมาณ 3 โลพี่น้องเอ้ย เบิ่งในรูปคือน้อยๆ หนึ่ง ตัวจริงป่าตัว
มันบ่ปลามันลอยในดินขายเอามันจัง
แล้วยกออกมามันลอยในดินเดืองนะ
อิหยัง
นี่บ่
ข้าวจุจี
เออ เบิ่งในเปี้ยมาก่อน
เจ้ากินแล้วบ่
กินแล้วได้ กินกับแกงเห็ดนะ
แกงเห็ดกับแกงเห็ด
โอ้ หมอบด
ใส่ขี้ดินเนี่ยมันเม็ดแดงอย่างเงี้ย
หมอบดจะกินขวดจุจี
หมอบ่ยับใจอัน
หมอบ่ค่อย
ลาบไก่ลาบหยังหมอก็บ่เป็นไก่
กินต้มไก่
หมอกินปิ้งเนี่ยหมอ
พยามรณะสละ
รอว่าซะ
ยังยินอยู่บ่อายจังใส่ยาให้ไอ้หน้าสุดลาบ
คันลาบมันสดบ่
ก็คือกันละกับเจ้าแบบนี้ฮะ
อันยังอ่ะ
เรากับก้นมันนั่น
อยากไปกินจีนหั่นน่ะ
จักไปทางใด
กินข้าวกินข้าวอิ่มแล้วเลยอยากไปกินจีนอันงานบักอันนั้นเด้
เอา
บักตั้งแต่เนาะ
อืม
ไปแล้วพากันไปลูบท้องอยู่กินรถแป๊บนักไปซื้อสองคนบ่กินอีหยัง
กินอิ่มละ
กินข้าวอิ่มแต่อยู่เฮือน
อิ่มแล้วอยู่เฮือน
อืม
หาจะไปกิน
อยู่เพื่อน
แม่เขาอยากกินซีนเพิ่นว่าเออคันอยากกินให้แม่ก็สิพาไปไปฮอดละอิ่ม
ถึงว่า
ไปหอดไปกินบ่ได้ครับ
ลูบท้องมาบาดมันยังอ่ะไปคนนักไปกินกับอันบุกบุดไปซะ
กินเพื่อค่ำ
มันก็หยาบมาก
ความบางมันจะไปกินน้ำหวาน น้ำหวานบ่มี
มีแต่เหล้าขาวเลยจ้ะ
จะเหล่าขาว
ดองไผ
โอ้ยมัน
ลองลูกอัน
นอกอย่างนี้
มานะ
ลูกเอาขึ้นมา
เอาแค่
อืม จุดจี่พี่น้อง สุดยอดเลย
มัน
อาหารบ้านนอกข้างเนี้ย
ไว้เอาไปเดียว
อืม
สิขึ้นจอบมุกตะกะถึงอีกละฮัก ยามมื้อแลงบ่ต้องก็จะเอามาตรงนี้เนี่ย
มื้อนี้หมอบดอาบน้ำจักเทื่อละ
นี่นี่บ่อายถาม
สองเทื่ออะไรอาบน้ำน้องน่ะ
อาบน้ำอยู่บ้านเมื่อละอาบน้ำอยู่บ้านก็เอื้อยแม่
แล้วโดดน้ำน้อง คือมื้อน่ะ
บ่ได้เดเวิร์ดมือ
โดดแหล้วทำไปชนละโดดทำบุไปชนละบ่ได้โดดลงลิ้นดอก เธอไปละลิ้น ใครก็ไปร่วมกับลูกแต่กับเธอนั่นแหละ
กระโดนพี่น้องกระโดนห่อต้มปลา ผักปัญญัง
มันอันนั้นเนาะถ้าสิอยากอันนั้นโดดปีนลาย
มันก็อยู่ในมากะฮะก็บอกไงอายเอาขึ้น
ถ้าอยู่ถึงบักจาสิถัด
อืม
บดบ่ลงเฮาสิเอาหยัดใส่ถุงกินเบิด
แม่เฒ่าเด้แม่เฒ่า
โอ้ย
แม่เฒ่าบ่ได้ลงดำเด้
แล้วไปได้
โอ
หลาย้ปีอะไร
เอาเรื่องหัวเรื่องคน
ตะกี้ได้สะ
ดำ
จำตะกี้
ตะกี้มันบ่มีดอกปีงเนาะเขตมาเบิก
ว้า
นี่
ง่าย
ตะกี้อัน ขี่ตีกล้วยจนอันเหี่ยวไปเลือดขี่ไปเลือด
ได้
มันผู้ข้าผู้ชายใจง่อยข้าปลายใจ
<laughs>
ขี่เท้าเหนือตีเพื่อแล้วฮัก
ถ้าจะได้หมอบดมาเลี้ยงนี่เราบ่ได้คอยลงดอก
เป็นว่าจัง
เออ
แล้วเอาบักหำ
โอ้ตะกี้แห่งลายบ่ปีงเนี่ย
เอ้ย
โอ้ยอย่างนี้หัวเฮือนนี่
แต่กี้งัวควายหลายเนาะมันก็หลายแหละปี
ให้ ห้องแล้ว
เพราะเป็นขี้ต้มนี่แท้หัวเฮือนนี่
จับ
โอ้ยเฮาก็บ่ไหวคือกันเด้อ
จับน้ำงาม
ปีงอะ
แล้วก็บ่ยากมันก็หนีแล้วปีง
มือ
ไปดูดน้ำจากเขา
ใช้เกลือวุดหำใช้เกลือวุดมาจับอยู่
เฮ็ดว่า ดังไฟไว้ สิจูดปีงตะกี้เห็นลอยมาอยู่ ข้างนอกยังบ่เห็นอยู่
ลอยมาตัวได้โดดจูดบ่เฮ้ย
เว้าชื่อบ่มาครับ
อืม
ย่านอยากกิน
ว้าวดังไพ่สิจูปิง
อยากกินก็กินบ่ให้กินก็บ่กินได้เลยก็ยังว่าเขาว่ากินหนึ่งเกลือหนึ่ง
ในน้องคือกัน ในน้องก็โอ้ ย คันบอกว่าเห็นแล้วก็เซยแล้วก็บ่มีดอก
อืม
บงหนึ่งคือแป้งได้คือแป้งเชื่อว่ามันอึ้งยกแล้วกิน
แม่เห็นปิงบ่ลงเลย
คันว่าว่าหลายแห้งก็หลาย
จับนะ
มันเถื่อเอาปูนขอบปูนขาวมาโว้ยมันเถื่อมันกระบูดอยู่เลยหนี่
โหอยู่
มันโหลงมาจะเขื่อนะ
มันก็โหยน้ำเดิน
มันเดินแนะนำมันลงข้างนอก
น้ำคอกงัวคอกควายนะ
น้ำโหยเอามาโหยขอบไก่ขอบปลา
หักแม่น้องน่ะบ่ทันได้ซื้อลง มันห้ามว่าตากอยากตากให้มันแห้งก็จะลงแล้วเลยบ่ได้ตากจ้ะดินก็บ่บกจ้ะ
หวานเลยทางไทยน่ะยังหวานทางโลดหนังมันใส่ อย่าทำ
งาม
บ่
มาบ่มา
ปวดขาดิ
นั่นจังไหนซอง
นั่นจองให้
อืม
ลกกะดำหน้าเขื่อนะกะหึงแล้วหลายปีอะแต่แบบ มา
เลี้ยงแต่งัวแต่ควาย
เลี้ยงวัวเลี้ยงกล้วยปลา
10 ปี11ปี มันวันโลกครบรอบวันเกิดเธอเลย
อืม
เธอได้11ปีเต็มมื้อนี้ได้นี่
วันเกิด วันเกิดสิมีหยังเด้
มีต้มไก่นี่ดิ
นกนกแม่นกแม่ก็ได้บุญแหละ <laughs> ไปให้แม่ซื้อของให้บ่ได้บุญไหน ลกผมงอกให้แม่คันแม่ <laughs>
ก็ได้บุญแล้วบ่
เออได้บุญแหละ โอ้ยไปจัดงานวันก่อวันเกิดบ่แม่นแนว
บ่เคยจัดจักเทื่อนำเพิ่น
อืม
ทางเฮาน่ะบ่มีดอก
เห็นพอพันไปแล้วว่าจัด
ไปกับเปลืองเงินซ้ำ
อืม
วันเกิดนะพ่อแม่พระหังพระมิ่ง
บ่มิ
แล้วคนจัดวันเกิดนะคือบ่จัดวันเกิดให้อีนัดวะอีนัดบักนนอีอันนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปดอก มีดอยู่ที่เฮ็ดนางนอนอยู่ก็ยังเฮิงเลย อันเฮ็ดหนึ่ง
แค่เฮาทำดีนี่ก็พอ
อืม
อืม
เฮาบ่พานพ่อพานแม่ของเองอะ จัดหยังก็บ่ดีเท่าเฮาทำคนดีดอก เขาก็ยังว่าคนเก่งมีหลายแต่คนดีนะมีน้อยเขายังว่า
โอ้สมอำลำคักอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ข้าวเที่ยงนำกันคักอีหลีพี่น้อง แซ่บขนาด
กินยาคนแกะคนกินหน่อยคนบ่แกะ
อาหารบ้าน
เออ
หมกถูกกินน้ำเขา
คันลูกหลานไปเบิดนี่เนาะ อยู่เรือนผู้เดียวนี่เนาะ โอ้ยกินนี่กะ
ก็ว่าเบิดกับกูกินข้าวง่ายนักกูกินข้าวเขากูกินเดียวกู
คืออยู่เรือนแล้วคนหน่อย
นี่แหละนะ
เออมันเหลือผู้เดียวไปมาเฮาบ่กินข้าวครับ
อืม
เฮาบ่หากินครับ
แม่นควร
อันนี้คือการนั่นนี่
กินขนมกินขนม
จะกินน้ำตัวยังน้ำก็มากินน้ำก็บ่มากินน้ำ
นอน นั่นเตือนไปหาหมูกินน้ำหมูแล้วก็แล้ว
อืม
คืนพา
บ่ค่อยไปหรอก
บ่ว่าหมอซีนี่
อืม
บ่เคยไปเถื่อก็
เดี๋ยวไปกินเรื่องอาก็
ผัดมันก็บ่ค่อยไปดอก ถ้าไปกินเลี้ยงกินอยู่ไปกับต้มไก่
ไปมันขึ้นอยากกินอยู่โหเฮือนบักต้อง
ส่วนมาก
กินน้ำหมูแล้ว
ส่วนมากมาม่า
อืม
กินมาม่าแล้วสอง
อาหารหลัก
บ่ได้คอยมากินข้าวเฮือนน่ะ
ห่วย
ยาแย่บ่
แต่คอยบ่ทันแลเป็นโรคกระเพาะนั่นเรียน หาแต่แนวมาต้มมากินเยือนอีดัดนี่หามื้อเรียนสิหามื้อเรียน
อืม
แล้วเจ้าสุขาทำให้มันอยู่ที่สันกระโปะว่ะมึงเห็นจักไปเบิ่งติ
อาจจะยินเสียงเปิดเพลง
จัดหนักเลยบ่มีไผอยู่เว้ยเพื่อนวัยรุ่นนี่เนาะ
นั่นกินก็กินไม่กินก็กินนี่แล้วเฮาบ่ได้ไปผิดบ้านผ่านเมืองอยู่เฮือนเฮาลิ้นเฮือนเฮาสิเป็นหยัง
เขตโควิดมานี่
อืม
เก็บโต
สไลด์ม็อบเลย
อืม
เนี่ยสั้นห่วยประจำอยู่หั่นแหละ
น้องตายอยู่เมืองไทยข่าวน้องตาย
โอ้ย
มันบ่
มาหลายหมองเนาะ
โควิด
อืม
เขามาจากเครื่องจากนั่นจากนี่
มาจากคน
คนทางเขาก็ตกดีอย่างค่ะคนทางเฮาเขาบ่ตกจะเป็นอิหยังเขาน่ะตกซุมื้อ
อ๋อหลังโควิดมันตกดูเนาะ
คนร้ายประเทศไทยคนร้าย
มันฝุ่นกับฝุ่น
จะป้าของเจ้าว่าอะไรมาก
อยากกินแล้วแล้วก็ลงไปแนม
ทำหน่อยเด้กินแล้วทำหน่อย
อันบ่อีนางนางเอาไว้ใช้ทงยางน่ะลูกมีไงวะอาหารอีนางทงยางใสๆน่ะ
ยอดโพก็กินได้บ่เนี่ย
แซ่บได้เจ้าก็ทดลองดู
แล้วแล้วเอ้ยบาทนี่บ่จักหมองไว้
น้องเบิดไว้ใส่
หยังทางอีนางนุ่น
ยอดโพพี่น้องยอดต้นไทร
อันทงยางใสๆนั่น
กินกับ ต้มปลาเสยพี่น้อง
แข็ง
อาหารน้ำแข็งนั่น
ไทยผิดเลยแหละ
ให้เฮาต้น
เอามากินหาเขานะกูต้องให้หรอก
ถุงยาง ถุงยางอันมัน
เป็นตับะ
บ่มีหูน่
เออ
เฮาเห็นเฮาขายกินน้ำตาลอยู่ในกระปิดถังน่
ะ มันก็ปิดทางพุ่น
ถุงยางที่มันเป็นถุงกันความฮ้อนได้น่ะ ที่ใส่ข้าวเหนียวได้ ใส่อันนั้นได้ ที่มันเป็นถุง เห็นไหม
จักนาทีล่ะ บดเบิ่งอ้ายด้วย
11 นาที
11 นาทีล่ะ เอาอีกจักหน่อย
อันยังดอก สิเอามาหายน้ำ มันสิหาย มื้ออื่นน่ะ ไผมาใส่กระติก มันจะกินน้ำเย็น
โอ้ย ยังไงวะ กินกับเนี่ย เอามาหานี่
เฒ่าแม่ว่าเอาฟองกาวไว้ข่อยคือมาตั้งไว้นี่ อันนี้นะ
เอากระจักเนี่ยให้มึง ให้นะว่าให้มึงเอาเมือ คือว่าจะให้เอาไปเลี้ยงอยู่ใจ
คือจะว่าจะป้อนจากกระต่ายข่อยคือมาตั้งไว้นี่ข่อย
คืนนี้กินต้มไก่มีการจวดอยู่เว้ย ก็จะมีการจวด
จักนาที นาทีอยู่ใช่
สองคนหนึ่ง
เออ
ใครสิเปิดโทรศัพท์
ตอนเธอชวนมาชวนกูน่ะ
ใครเปิดโทรศัพท์เครื่องใหญ่
เอา
ตะกี้โทรมาบ่ได้รับ
เอาชวนมึงบ่
บ่รับก็บ่รับนี่แหละ
เอามากินไก่บ่วะ กินไก่ผัดบ่วะ ไก่ออกเขาบ่วะ
จ้างมันต้องจ้างมัน
กูไปกินข้าว กูกินข้าวอิ่ม
ไปได้อยู่
เธอโทรมาชวน เลยบ่ไป
ตื่นมา
ชวนไหนอะ
เก็บผักออกมา
ชวนกูไปแต่แซ่กัน มื้อใดกะ
เก็บจับปลากิน
มื้อใดแซดมา เฮ้ย แซ่กันไป ถ้าบ่ไปมันเธอ
มื้ออื่นว่า มื้ออื่นจำปา มื้ออื่นจำปาข้อยใหญ่
โลได้ชวนไปมื้อ
ไป
กินเบียร์ไป
โล
มันก็ยังได้ดำอยู่แหละ
เหนือมันเลย
ดำ
เออ มึงขึ้นไปยังในสวรรค์
ยัง 200 พุ้น
ไปกินหมูกระทะ
มันยัง
ไปกินหมูกระทะฮอดสวรรค์
ดำ มันก็ได้สองอัน
ยังไม่แล้ว
แล้วไปฮอดสวรรค์ยังนี่ นนพายมาลัยทอง
ไปดำไป
มันก็หลายแล้วนะ ให้มึงก็ลงไปเบิ่งก็เฮ้ย บอก
เสียแดงไงไปกินกับเมีย
ปากก็บอกบ่ถือให้ดำหน้าสองไห้ นี่ก็พอได้ดำ นี่ก็พอได้ดำ
กินเป็นโลคือกัน บ่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์ มึงไปกินในบุฟเฟ่ต์อยู่
เนี่ยเขาลงละ
ยังไง ยังบ่เบิดอยู่ ตักมาอีกแหละ
ไม่ปักเดือน
อาหารดีพี่น้องเอ้ย มาเฮือนแม่เฒ่า บ้านเรามีหนอง
เราไปด้วยแรงจากมือ
บ้านมีสระมีหนองเนี่ยแหละ ปลากินบืด
ฝนตกมันก็บืดอีกนี่
ต้องไปเปลี่ยนเพชรใหม่ มีเพชรเพิ่นเลย
คือจะแม่นปลาดุกนั่นเห็ดเมืองเป็นเมืองเป็นเมืองเป็นเมือง บ่มันจูบแล้ว
มันสิได้ลูกหั่นเด้
มัน
เห็ดเก่ามั้ง
ของแม่มีแต่ปลาแม่ไข่
เห็ดเก่ามีเหรอ
เดี๋ยวมันไปจกมันออกมาหูมันถามมันว่า
แดงมีสองเฟส
กู
ฮะ
กูนี่แหละตาย
มักน้อยไปจก
อืม
ลงไปข่าว
มึงเลยบ่ได้ไปขอเป็นเพื่อนเลย
มันจกเอามาหูมันออก
เออมันตายมันอันนั้น
บีบะบีบะบีบะจก
ไปฮักเพชร
ของมันใหญ่มันกะเผามัน
เออตรงว่าวนะ
อืม
ก็เอาลวดเลียดลวดเลียดมันเผา
อืม มันก็สิย่างอยู่ดอกมันก็มีอยู่กว่า
พวกคืออาตินเพชร เป็นตัวลาว สามสี่เพชรอาตินพวกโฆษณาไทย
ไปก่อนเอื้อยไป
แม่
หักบ่ทันมาดอก
อาตีน
อีนางเอาปื้มไปอ่านน้ำโมตกบ่มื้อนี้นะ มึงตกบ่อีนาง
บอก
ไป
โอ๊ย
มันบ่ได้กันนะ
อยู่ได้สูงสุดก็มันมาหา
ไปไป
เฮียนในที่หยัง
น่ะ
ที่หนังงัวลง
ฮะ
ชุบได้บังหาแล้วตกเลยนะขนาดบังหาน่ะ
ที่สิงโตถ้าบ่ได้เฮ้ยเห็นได้จ้ะ
มาหาบ่ตกเด้
ฮะ
อืม
มึงหาบ่ตก
มาหาบ่ตก
บ่ตกบ่
อืม
สี่บุญ
เออ
มักสี่มักสามตกแท้
น้องบดได้ใส่มางยัง
วัดจังหวะโว้
ไม่ใช่นี่แหละ
หมักทอง
เอากาไปก่อน
น้องมดเอาหมักทอง
ยังเอาปุ่มไปยำเยอะเคยอันยังอ่านยำ
เออ บดน่ะมันทันได้กวด
มาฮอดตอนนี้บ่าวกัปตันจะได้ขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันหน่อยเด้อพี่น้อง สบายดี
กินไม่อิ่มจะทำมือ
กิน